ถ้าหากอยากสิไปต่อให้มันสุดๆ สิ่งนี้คือสิ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสุผู้สุคนนะคะ สู่เพจและช่อง YouTube นับหนึ่งให้ถึง10นะคะ ซึ่งมื้อนี้สิ่งที่เฮาจะพาทุกท่านมานับหนึ่งไปนำกันนะคะ กับการที่จะเริ่มต้นใหม่แบบไปได้สุดๆนะคะ ก็คือ การที่โตเฮานะคะต้องบ่ลืมที่จะให้อภัยค่ะ เอ้า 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 สวัสดีอ้วนนะฮักอีหลีเฮายังตัดเอา โอเค สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ถ้าหากว่าเฮาอยากจะไปได้สุดๆนั่นก็คือการที่โตเฮาค่ะต้องบ่เก็บโกรธความแค้นหรือว่าความที่รู้สึกแย่ๆกับผู้ใดไว้นะคะ ตรงนี้ก็คือการที่โตเฮาต้องสามารถที่จะให้อภัยสุผู้สุคนได้เพราะว่ามันคือการที่โตเฮาค่ะ ได้ให้อภัยโตเจ้าของเอง มันเหมือนเป็นการที่โตเฮาอนุญาตให้โตเจ้าของได้ปลดค่ะปลดโซ่ที่มันอยู่ขาเฮา ได้ปลดค่ะปลดโซ่ที่มันมัดขามัดแขนเฮาไว้นะคะพอหลายๆคนรู้สึกว่าเป็นหยังชีวิตคือบ่สามารถไปได้ไกลแบบสุดๆเพราะว่าหยังเพราะว่าใจค่ะยังเก็บโกรธเรื่องเล่าในอดีตที่ผ่านมาบ่ว่าจะเป็นโกรธแค้นพ่อแม่หรือแม้กระทั่งคนที่เฮ็ดทำลายจิตใจเฮาหรือแม้กระทั่งค่ะหลายๆคนเลือกที่จะบ่ให้อภัยแม้กระทั่งตัวเจ้าของเองค่ะ การที่โตเฮาบ่ยอมให้อภัยเนาะมันก็เป็นการที่คิดวนคิดซ้ำแต่เรื่องเดิมๆเก่าๆค่ะและถ้าหากว่าเฮามัวเอาเวลาไปอยู่ตรงนั้นเบิดเฮาสิเอาพลังจั่งใดคะ เฮาสิเอาพลังจากไสค่ะมาโฟกัสเรื่องราวที่จะเฮ็ดในปัจจุบันหรือแม้กระทั่งสิผลักตัวเจ้าของไปในอนาคตมันบ่สามารถเป็นไปได้เด็ดขาดเลยค่ะแล้วก็เฮ็ดให้เฮาได้เห็นค่ะว่าการที่เฮาเก็บเอาความแค้นความโกรธไว้มาฝังใจค่ะมันยังเป็นการทำลายตัวเจ้าของนำเฮ็ดให้ตัวเจ้าของบ่มีสติปัญญาในการที่จะคิดค้นงาน มันยังเฮ็ดให้ตัวเฮาค่ะบ่สามารถมีสติปัญญาในการคิดค้นงานมันเฮ็ดให้ตัวเฮาค่ะมีแต่ความหมองเศร้าความทุกข์ทรมานรวมทั้งอารมณ์ขุ่นเคืองต่างๆที่เป็นอารมณ์ลบๆจะดึงดูดสิ่งบ่ดีเข้ามาหาตัวเฮาค่ะแต่ถ้าหากมื้อนี้เนาะเฮาอยากจะไปต่อได้สุดๆก็คือเปลี่ยนพลังงานใหม่ค่ะด้วยการยินดีที่จะให้อภัยสุผู้สุคนเพราะการที่เฮายินดีที่จะให้อภัยสุคนเนาะมันก็เป็นการที่ได้ให้อภัยตัวเจ้าของอนุญาตให้ตัวเจ้าของได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะดังนั้นให้เฮาแนมเบิ่งเนาะว่าถ้าหากว่าเฮาต้องการอยากจะไปได้สุดๆเฮา ต้องเริ่มที่จะให้อภัยคนคนแรกก็คือให้อภัยตัวเจ้าของกับสิ่งที่ผิดพลาดกับสิ่งที่บ่ดีต่างๆนะคะ แล้วก็แนมเบิ่งว่าตอนนี้เฮายังมีความขุ่นเคืองหรือว่ารู้สึกว่าโทษหรือว่าโกรธผู้ใดอยู่บ่ถ้าหากบ่มีค่ะยินดีที่จะให้อภัยคนเหล่านั้นไปเพื่ออิสรภาพของตัวเฮาเองนะคะ เพจและช่อง YouTube นับหนึ่งให้ถึงสิบขอเป็นกำลังแฮงใจให้กับสุผู้สุคนที่ต้องการเริ่มต้นใหม่ เพราะการให้อภัยคือการที่โตเฮาได้เริ่มต้นใหม่ ได้อนุญาตให้โตเจ้าของได้นับหนึ่งค่ะ ดังนั้นถ้าหากว่าท่านต้องการที่อยากจะก้าวไปให้มันสุดๆ สิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพจและช่อง YouTube นับหนึ่งให้ถึงสิบขอเป็นกำลังแฮงใจให้กับสุผู้สุคน สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ